เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม ก็มาให้แนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์ที่สิบสามมกราคมสองห้าหกแปด อันนี้มือวันศุกร์มันออกสามเก้าสามล่างก็คือหนึ่งสาม มือวันศุกร์กันบ่เข่าเนาะพี่น้อง เข่าตะเลขวิ่งเข่าตะหนึ่ง เลขวิ่งเข่าหนึ่ง จับคู่บ่เข่า เลขวิ่งเข่าหนึ่ง พี่ สามหนึ่งหนึ่งสามมันยุบพี่ เห็นบ่ บ่เข่าเนาะพี่น้องรถ เข่าตะเลขวิ่ง มาตามกัน มาเบิ่งกัน ลาวพัฒนา <coughs> เสียงแหบเสียงแหบแล้วหนาวเย็น วันจันทร์ สิบสาม หกแปด มีแต่ลาวตำไม่ตำลาวสักงวด เลขวินได้พี่น้อง เลขวิน เก้า ศูนย์ หนึ่ง เลขวินนี่มานำกันได้ได้อพี่น้องเด้อ เลขวินมานำกันได้ เลขวินมานำกันได้ วิ่งบนล่าง ห้า ห้ากับหก เน้นที่ห้า เน้นหาแล้วพี่น้องเด้อ จับคู่ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ส่วนเลขสามตัวได้อพี่น้องเด้อ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง เน้นที่ห้าศูนย์ แล้วก็หกหนึ่ง ส่วนตัวเน้นตัวเด่น ไม่ได้เน้นหกศูนย์นี่พี่น้อง เป็นตัวกันตัวร่อง แต่เลขสามตัวให้แปดหกศูนย์อยู่ พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อมือแรกนี่ สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาวันจันทร์ ที่สิบสาม เลขวิ่นนี่ก็มั่นกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ห้าหก เก้าศูนย์หนึ่ง วิ่งห้ากับหกเน้นที่ห้ารองหกเด้อ ส่วนจับคู่นี่ก็หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เลขสามตัวก็แม่นสี่ ห้าศูนย์ แปด หกศูนย์นะพี่น้องเด้อ ส่วนนั้น ตัวเน้นก็เน้นทั้งติดหาติดหกเลยพี่น้องนี่ หกหนึ่งกับหานะหกหนึ่งกับหาศูนย์นี่ เลขหกคู่หกหางพี่น้องกับบหลายนะ บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ ขอย้ำว่าบนล่างไปกลับ นะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อสามารถขจัดตะคัดกระพานได้ แรงสองตุ่มเครื่องมันมันเฮงปังๆกันสู้ผู้ทุกคน เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่กดไลค์กดฟรีนะพี่น้อง เราได้เสียเงิน เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม